สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ เดี๋ยวจะพามาดู โคกหนองนานะคะที่เขาขุดพบเจอไหโบราณนะคะก็เลยอยากจะพามาดูนะคะเพราะว่าก็ ไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านเราเท่าไหร่ก็เลยอยากพามาชมดูนะคะเดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ อันนี้จะเป็น เป็นซากชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะอันนี้อันชิ้นใหญ่ๆเขาเอาไปตรวจอยู่นะคะว่า เอ่อเป็นตั้งแต่ยุคสมัยไหนนะคะ แต่คร่าวๆที่เขาบอกมาเห็นว่าประมาณพันกว่าปีนะคะ ทีนี้เขาก็เลยให้ทาง กรม ให้มา จากจากโคราชนะคะให้มาเช็คดูอีกทีหนึ่งว่า กี่พันปีมาแล้วนะคะ เป็นไหนะคะเป็นเศษไหเศษ จานเศษ อะไรทุกอย่างสมัยก่อนนะคะอันนี้ มาขุดเจอที่โคกหนองนานะคะที่สุรินทร์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงโคกหนองนาที่เขาขุดนะคะ นี่ค่ะเป็นพื้นที่โคกหนองนานะคะ ของตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ได้ทำการขุดพบเจอไหโบราณในสถานที่แห่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าอยู่ตรงไหนแต่ว่าเขา ไหเขาเอาไปแล้วนะคะเขาเอาไปตรวจสอบดูนะคะว่าเป็นของยุคสมัยไหนนะคะ อันนี้เป็น ธูปที่เขาพาทำพิธีขอขมา ที่เราได้ขุดเจอนะคะ ให้ชาวบ้านมาขอขมา มีต้นมะพร้าวด้วย ต้นมะพร้าวต้นตะไคร้ต้นข่า สวยงามค่ะทุกคน มีฝรั่ง ไหนอยู่ตรงไหน ฮะ เอาบ่ อ๋อ โอ้นี่ไงเป็นซาก ยังมีซากอยู่ทุกคน ยังมีซากพอให้เห็นอยู่บ้าง เจอไปกี่ใบแล้วนะ เจอสิบ สิบหกใบบางก่อนแล้วมาขุดเจออีกหนึ่งใบเป็นสิบเจ็ดใบ เอาไปตรวจ หกใบบอก ไปหกใบ เดี๋ยวถ้าเขาเอากลับมาเดี๋ยวจะพามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวนี่ไงฝั่งนี้มี
ฝั่งนี้มีไหม
ฝั่งนี้มี
เดี๋ยวพาลงไปดูข้างในนะคะ
ไป ขุด ขุดเข้าไปข้างในมันเจอ
ขออนุญาตนะคะ <laughs> จะตกไหม
เนี่ยตรงนี้มีแต่ว่าทำไมตรงนี้ไม่ขุดไป
โอ้ ย เออ นี่ไงซากโอ้นี่ไง
นี่เดี๋ยว
นี่นี่นี่ทุกคน
มันก็น่าจะสมบูรณ์เนี่ย
เนี่ย ไม่ไม่ วันเมื่อวานที่ดูในคลิป ของใครไม่รู้ ที่ถ่ายตรงนี้แหละ แล้วเนี่ยเราเห็นอันนี้เราเราก็ว่าเออใช่เลยนะทำไมเขาไม่ขุดไปด้วย เนี่ยเรามองอย่างนั้นเราเห็นเลยว่าเป็นสีขาว
ความลึก
ๆยังมีอยู่
จากพื้นดินชั้นบนน่ะไม่น่าจะถึงร้อยเมตร น่าจะประมาณ ประมาณเจ็ดสิบเซนได้น่าจะเจ็ดสิบถึงแปดสิบ นี่ไอเดียว
เนี่ย ยังมีอยู่เลย
นี่ใบใหญ่มาก
ทุกคนดู นั่นมันมีเศษแบบ เศษไหสมัยแต่ก่อนอะ ไม่อยากให้เห็นอันนี้อีกอะ ขอรูปหน่อยนะ
ตรงนี้
<laughs>
เนี่ยใบเนี่ยมันสมบูรณ์มากมันมีหลายข้อ
โอ้ บอก โอ้ ไม่อยากเชื่อว่าจะเจอแถวนี้ ตรงนี้บอกว่าเป็นเจอใบที่ ลูกหลานขอมาดูเป็นบุญตาหน่อยนะคะ ตั้งแต่ยุคสมัยไหนไม่รู้ รู้แต่ว่าเห็นเขาบอกมาคร่าวๆว่า พันกว่าปี พันแปดร้อยถึงสองพันปีบ่ บวกถึงสองพันแปดร้อยปี กำลังเอาไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อความแน่ใจทาง จังหวัดโคราชนะคะนครศรีนครราชสีมา ไหโบราณขุดพบเจอที่ บ้านอมองตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ เพิ่งขุดเจอแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เนาะ เดือนมิถุนาหกสี่ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นด้วยนะคะตรงนี้ เป็นที่สมบูรณ์ที่สุด เขาเอาไปแล้ว พอพอมันเจอฝนแล้วมันก็เซาะมามันดูสวยนะ
น้ำเซาะแล้วมันก็สวย
<laughs> เหมือน เหมือนหินหินงอกหินย้อย เอาตรงนี้ก็มี
อืมมี
อ๋อ เป็นชิ้นเล็กๆแล้วมันก็แตก อ๋อนี่บ่ ตรงนี้ก็มีนะคะ รอยที่ขุดไปแล้ว
แต่ทางนี้ดินมันจะแข็งหน่อย ไม่ได้ลึกเลยนะ
อืม
เราไปตรวจสอบดูคาดว่าน่าจะมีอยู่อีกเยอะเดี๋ยวเขาก็จะมาขุด
น่าจะมีเยอะกว่านี้ เพราะว่าแถวนี้มันก็ขุดเจอหลายที่อยู่ของโบราณสมัยก่อน หมู่บ้านแถวนี้เยอะ ขุดเจอเยอะ เจอด้วยเหรอฝั่งนี้ ไม่เจอหรอกมั้งเจอแต่ฝั่งโน้น ต้นอะไร ฮะ ฮะ เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าเขาเอา อ่าไหถ้าเขาเอาไหที่ไปตรวจกลับมา เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังเอาไปตรวจที่ นครราชสีมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ